ให้เสร็จแล้วเดี๋ยวให้ไป
คืนนี้ใช่ไหม <laughs> คืนนี้หรือพรุ่งนี้อะ
ไปคืนนี้เนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวคืนนี้
อันนี้ pressure 4 บาร์ใช่ป่ะ
ให้ไปถึงพรุ่งนี้เช้า8 โมงอ่ะ
4 บาร์ป่ะพี่เดียน
ยังพี่
เนี่ย
ไม่ผมให้ถ่ายให้เสร็จก่อนแล้วผมจะอัดให้เอาพี่จะเอาเลยใช่ไหม
ไม่มัน
เดี๋ยว
เดี๋ยว
คอเนี่ยมันรั่วคอ
ไม่พี่เดี๋ยวพี่
รั่วคอด้วยมีส่วน แล้วก็รั่วหน้าแปลนด้วย
อะไรไม่รั่วแล้วเนี่ยไม่มีรั่วเลย
เนี่ยมันรั่วหน้าแปลนด้วยมันก็เลย drop เชื่อมเลย drop ลงหน่อยนึง
เหรอมีเหรอ
ไม่รั่วก็คือรั่วตรงนี้ครับพี่
แล้วรวมหน้าแปลนไม่รั่ว
รั่วข้างล่าง
อ๋อรั่วด้านนอกรั่วด้านนอก
นี่ไม่รั่วแล้ว
แต่ว่าเราคือเราไล่ให้มัน
อันนี้ขันอันนี้ล็อกโดยใช้หัวขับ
ใช้มือครับ
มืออย่างเดียว
ถูกไหมครับ หัวขับนะ
หัวขับอย่างเดียว
อ๋อ
ยังไม่ได้เคาะไม่ได้อะไรครับ ไล่
ล็อกแบบนิ่มๆ
เห็นไหมเห็นไหมออกแล้วเห็นไหมเนี่ยออกข้างล่างเห็นไหมเนี่ย
มีเพียงแค่กระดาษ
เอาเอไปอัดเพิ่มใช่ไหมมันก็เลยออก เอ้าตรงนี้ หน้าแปลนไม่ประกินไม่ตรงป่ะวะ
ขันออกนี่ออกอย่างนี้เลย ลบเปล่า น้ำ
อยู่แล้ว
เฮ้ย มันไม่เยอะ
เห็นไหม
อยู่แล้ว4 บาร์
ก็ถือว่า
อันนี้4 บาร์แล้วนะ
ดูดี
ออกข้อแบบโอ้ได้กินแล้ว
มันซึมคอ ไอ้ที่เชื่อมัน drop คอด้วย
เนี่ยโอเคพี่นิ่งนานแล้ว4 บาร์
จะไปถ่ายที่ pressure ด้วยครับ
โอเคโอเค
ไม่มันพี่เดียวมันอัดต่อไม่ได้แล้วเพราะว่ากาไฟมันแบบ
พี่ 4 บาร์นิ่งแล้ว
ไป อัดแล้วมันอัดหลายรอบแล้วแต่ว่าเพราะว่ามัน
จี้เขาดูเลยพี่สัก 1 นาทีจี้เขาดู
เห็นมันกาไฟมันโดนใช้งานมา2 ปีแล้ว
เหมือนกับตัวนั้นหรือเปล่า
ต้องเปลี่ยนใหม่ใช่ครับ
เหมือนกับตัวนั้นหรือเปล่าที่มันรั่วคอ
ใช่มันต้องเปลี่ยนตัวกาไฟคอด้วย มันโดน
เป็นแบบกลมแบบเหมือนไฮเปอร์เราแหละ
มันต้องเปลี่ยนด้วยตัวคอ มันก็เหมือนกับซีท มันก็โดนบิดไปบิดมาเหมือนกัน
ไม่รู้แล้วถ้าที่ผมดูนะ
ใช่4 บาร์โอเค
นานๆอยู่
4 บาร์โอเคครับ
Boy ผมไปก่อน
เนี่ยครับ
ฮะ ทำไมใครเดินมาก็ไม่เห็นผมนะ
ไม่ใช่เขาถามว่าถ่ายวิดีโอหรือเปล่า
พี่วิชัยกลมกลืนมากค่ะ
ไม่ใช่ถามว่าถ่ายวิดีโอหรือเปล่า
กลมกลืนเหมือนกับดำไปกับวาว
กลัวแบบว่าเดินเข้ามาแล้วพูดอะไรแบบว่า เข้า
ตัวนี้ผ่านแล้วก็ผมไม่ต้องนะตัวนี้
ไม่ต้องไม่ต้อง
มันเหลือตัวหนึ่ง
ผ่านแล้ว
ตัวนี้
เอาไว้ฉายส่องช่วยไหมครับพี่
ตัวนี้ไม่ต้อง
ก็คือจะใช้
มองเห็นป่ะ
เห็นอยู่ครับ
วิธีเดียวกันกับตัว
ตัวนี้เป็น 3C ถูกไหม
ใช่
3A ครับ
3A ครับ
3A โอเค
อ๋อนี่คือกำลังเทสอยู่ใส่น้ำ
ถ่าน 3A
ไม่เขียนอยู่ที่ capping ring
พี่ 3A
นี่เขียนแค่เป็น
โอเค โอเค
3A
3A นะ
เดี๋ยวเขียนไม่ใหม่ก็ได้เช็ดให้หมด
อ่า
แล้วก็เขียนใหม่
จบไป
3A ผ่าน บาย
เขียนตัวนั้น
ไม่ใส่
กลางดิส
น้ำอยู่ข้างใน
บายคุณวิชัยเห็นไปเลย
ต้องโฮกี่นาทีอ่ะ
ด้วยสายยางนี่คือ 1 บาร์
5 ที
ถ้าเขาเห็นระดับถ้าเขาอยู่แล้วเขาโอเคแล้ว
2 นาทีป่ะพี่ 2 นาทีหรือ3 นาที
แล้วอันนี้เปิดสายยางนู่นไง
ไม่ถ้าเขาเห็นอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยเขาก็โอเคแล้ว
นี่โฮทั้งวันยังได้เลย
อืมโอเคครับ
ใช่
ขอปิดแล้วเปิดใหม่อีกทีได้ไหมครับ
ได้ครับ
เอาปิดเลยก็เปิดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเปิดไหน
ระบาย pressure ก่อนอ่ะ
pressure ก่อน
ปิด pressure ก่อนคลาย pressure ออกก่อน
ต้องเปิดใส่น้ำใหม่ดิไหมหรือว่าแก๊ปใหม่
ไม่ต้อง
ก็แค่เปิดฝา
เปิดฝาออกเลย
เปิด disc แล้วก็ปิด
เดี๋ยวโอ้ยเพิ่ง
เปิด disc แล้วก็ปิดแล้วก็อัดใหม่
pressure เป็นศูนย์แล้วครับพอแล้ว
สเกลตกแล้วเปิด
เปิดเลยครับ
มันก็ยังมีอยู่นะ
ให้มันหลุดไหมพี่
มันก็ยังมีอยู่นะ
เปิดให้หลุดเลยครับเปิดให้หลุดเลยครับ
มันจะดีดขึ้นปักนึงนะครับ
เราต้องเปิดใส่น้ำใหม่ไหม
มันไม่ปั๊บหรอกเพราะ
อ่า
พอ
ว่า
พอ
ไป
มันปิดด้วยท่อของหัวขับ
เปิดอีกหน่อยได้ไหมครับ
อ่ะเปิดอีกเปิดอีก
โอเคนะเปิดแล้ว
เดี๋ยวเช็ด
ปิดเลยครับ
เดี๋ยว
เช็ด
ปิดแล้วเช็คก็ได้ครับ
โอเค ปิดรถ
โอเค ปิด
พอแล้วพี่อัดเลยครับ
มีน้ำค้างๆอยู่นิดหน่อย มีอากาศนิดหน่อย
แต่มันจะมีอากาศนะช่วงแรกๆ
แดงเย็น
120
120
2 บาร์แล้ว
เท่าไหร่นะ2 บาร์
2 บาร์
โอเคเนี่ยอากาศออก ก็อากาศออกก็จะหมด
น้ำไม่ติดหรอ
3 บาร์ 4 บาร์
4 บาร์
4 บาร์โฮไว้ที่4 บาร์
เดี๋ยวก่อนให้อากาศมันหมดก่อน
เลี้ยง4 บาร์ไว้
นี่อากาศหมดแล้ว
โอเค
เอาผ้าเช็ดออกมานะครับ
มันมองมานิดหน่อย
หรือว่าพัดลมเป่า
นี่มันอาจจะค้างๆอยู่
โอเคโอเคโอเค
มันค้างๆอยู่ตามชั้นที่มัน3ชั้นบางทีมัน
โอเคโอเค
ไม่เป็นไร
รีดออกมา
เราดูเน้นข้างบนอย่างเดียว
เดี๋ยวโฮไว้โฮไว้
นิ่งมาแล้ว
ลมเป่าไหม
ไม่เป็นไร
คอหยดนะครับถ่ายคอหน่อยก็ได้ว่าถ้าเป็นเชือกมันตก
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
พอหยุดแล้วเนี่ย
คอหยด
บอกให้ข้างบนไม่รั่วอย่างเดียว
นานๆหยด ก็คือนานๆหยด
ตรงอื่น
pressure ไม่ drop ก็โอเค
เสียงอะไรเนี่ย
หยดนานๆหยด
เสียงนี่ฝนตก
หยดอยู่
มันจะมีฝนมาเป็นพักๆ
คนเข้าห้องน้ำ คนขี้ นี่ก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าสุดยอด